สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับถึงวิธีการสมัครนะเรื่องของการดูฟุตบอลไทยลีกก็ต้องบอกว่าเป็นการดูฟุตบอลที่สนุกสนานเข้มข้นมากในฤดูกาลนี้ แล้วก็เปิดฤดูกาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดก็จะเป็นของ True Vision นะครับ การที่เราจะดูฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ เราก็ต้องมีการสมัครแพ็กเกจนะฮะในการดูนะครับ ซึ่งก็จะสมัครได้อยู่ สอง รูปแบบก็จะเป็นทาง True ไอ ดี นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบก็จะเป็นแอปพลิเคชันของ True Vision Now นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้า True ดี แท็ก ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สามสิบ วัน หรือว่าในระยะเวลา หนึ่ง เดือนสำหรับลูกค้าทั่วไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นอกจากนี้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะดูตลอดทั้งฤดูกาลทั้งซีซั่นเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้เช่นเดียวกันสำหรับลูกค้า True นะครับ แล้วก็ ดี แท็ก อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ลูกค้าทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้สนุกสนานมันเข้มข้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครนะครับ การดูฟุตบอลไทยลีกที่ True Vision Now นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันของ True Vision Now ได้เลยครับ มาเริ่มขั้นตอนการสมัครดูบอลไทยด้วยแอปพลิเคชัน True Vision Now กันเลยนะครับ หลังจากที่โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เราก็ให้กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ เป็นหน้าตาสีแดงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เมื่อมาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูแบนเนอร์ด้านบนนะครับ ก็จะมีการดูบอลประเภทต่างๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเลือกดูบอลไทยลีก เพราะว่าผมชอบดูบอลไทยลีกมากนะครับ เราก็กดเข้าไปตรงวิธีการรับชมได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์นะครับ ไปตามหัวข้อของเขานะฮะ หลังจากนั้นตัวแอปพลิเคชันก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปเลือกเซตเนื้อหานะครับสำหรับการดูนะครับ ก็จะมีทั้งดูแบบ สามสิบ วัน หรือว่าตลอดทั้งฤดูกาลสำหรับลูกค้า ดี แท็ก ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกแพ็กเกจได้นะครับ วิธีการชำระเงินก็จะมีอยู่ สอง แบบ ก็แบบ credit card แล้วก็ตัว True Money นะครับ วันนี้ผมจะเลือกใช้ True Money เพราะว่าผมโหลดแอปมาไว้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ เราจะไปอีกหนึ่งหน้าต่างของตัวแอปนี่เองนะฮะ ก็อ่านข้อความทำความเข้าใจให้เรียบร้อย หน้าต่างนี้นะครับ ก็จะพาเราเชื่อมต่อไปยังแอป True Money นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะดูเราก็มาสรุปคำสั่งซื้อว่าตรงกับรายการที่เราจะเลือกหรือไม่นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อไปที่ True Money ได้เลยนะครับจะมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อการอนุญาตให้ True Vision Now สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ True Money นะครับของเรา ใครที่จะซื้อ True Money ก็เติมเงินอะไรใน True Money ให้เรียบร้อย ผมก็เติมมาแล้ว สองร้อย บาทนะครับ อ่านข้อความทำความเข้าใจเรียบร้อยก็กดอนุญาตได้เลยนะครับ หลังจากนั้นรอ แป๊บเดียวนะฮะก็จะเข้าสู่หน้าต่างการซื้อนะครับแพ็กเกจเรียบร้อยก็จะมีข้อความแจ้งเตือนมาเลยว่า Your order successfully complete ก็ซื้อแพ็กเกจดูบอลไทยลีกกันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คข้อมูลกันหน่อยนะครับ เรื่องของการซื้อก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเราซื้อไปกี่บาทนะฮะก็ดูได้ที่แอป True Money นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่แอป True Vision Now ก็กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเลือกดูบอลไทยลีกคู่ที่เราชอบได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะมาดู แถบด้านล่างนะครับ ตรงคล้ายๆตัวรูปทีวีนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ให้ไปดูแถบด้านบนนะครับ ก็เลื่อนซ้ายไปเรื่อยๆ จะเจอคำว่าบอลไทยนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปนะครับ กดเข้าไปได้เลย ก็จะมีอยู่ สี่ ช่องให้เรารับชมนะครับ วันนั้นก็จะเป็นคู่ของ True Bangkok ที่ผมได้ชมผ่าน แอป True Vision Now นะครับ ก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วภาพคมชัดนะครับ ก็เป็นวิธีการสมัครง่ายๆ เพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสมัครเพื่อที่เราจะเข้าไปดูฟุตบอลไทยลีกนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับผมก็จะดูผ่านตัวแอปพลิเคชันของ True Vision Now นะครับแล้วก็สมัคร True Money ด้วย ก็สะดวกสบายรวดเร็วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้า ทีวีนะครับเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับเป็นสมาร์ททีวีเราก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันของ True Vision Now ไว้ในทีวีของเราได้เลย แล้วก็เปิดดูผ่านนะครับตัวแอปได้แล้วก็สามารถที่จะสแกนเข้าไปนะครับ คือก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะครับ เราก็โหลดแอปเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่จะล็อกอินก็แค่สแกนนะครับ คิว อาร์ Code เข้าไปก็สามารถที่จะรับชมได้จอใหญ่ๆนะครับ ภาพสวยคมชัด เสียงพากย์บรรยายนี่สนุกสนานแน่นอนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นวิธีการสมัครง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้าของ True แล้วก็ ดี แท็ก อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ลูกค้าทั่วไปก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าอยากจะดูทั้งตลอดฤดูกาลก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครดูแพ็กเกจตลอดทั้งฤดูกาลกันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆดูแล้วก็เชียร์ฟุตบอลไทยด้วยนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆนะครับ แล้วก็เชียร์ที่ ทีมที่เพื่อนๆรักกันด้วยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Wirun Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ